สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์นะคะ มาร์ติน ลูเทอร์ คิง จูเนียร์ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
เราจะมาทำความเข้าใจชีวิตท่านเอ่อแนวคิดเรื่องอารยะขัดขืน แล้วก็ผลกระทบของการเคลื่อนไหวเพื่อสิทธิพลเมือง ที่ท่านนำโดยใช้แนวทางสันติวิธีเป็นหลักเลยนะคะ
ครับ ผมว่าการต่อสู้ด้วยสันติวิธีของท่านนี่เอ่อมันทรงพลังมากจริง ๆ นะครับ เป็นแรงบันดาลใจให้คนทั่วโลกเลย ในการต่อสู้กับความอยุติธรรม
เริ่มกันที่ชีวิตช่วงแรกๆของท่านก่อนนะคะ ท่านเกิดที่แอตแลนตาจอร์เจีย ครอบครัวก็ค่อนข้างเคร่งศาสนา คุณพ่อเป็นศิษยาภิบาลค่ะ
อืม ครับ มีเรื่องน่าสนใจมากคือเรื่องชื่อนะครับ ตอนแรกท่านชื่อไมเคิลคิงจูเนียร์
เอ้าเหรอคะ ไม่ใช่มาร์ตินเหรอคะ
ครับ คือคุณพ่อท่านไมเคิลคิงซีเนียร์เดินทางไปเยอรมนีแล้วก็เอ่อเกิดความประทับใจในตัวมาร์ตินลูเทอร์ที่เป็นนักปฏิรูปศาสนาคนสำคัญนะครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ
ท่านก็เลยเปลี่ยนชื่อตัวเองแล้วก็เปลี่ยนชื่อลูกชายด้วย เป็นมาร์ตินลูเทอร์คิงจูเนียร์แม้ว่าตามกฎหมายจริง ๆ จะเปลี่ยนตอนท่านอายุ ยี่สิบแปด นะครับ
โหเหมือนเป็นลางบอกเหตุเลยนะคะว่าชีวิตท่านจะเกี่ยวกับการปฏิรูป ต่อสู้เพื่อความยุติธรรม
ใช่ครับ เหมือนกับว่าศรัทธาทางศาสนานี่แหละ คือพลังขับเคลื่อนสำคัญของท่านเลย
ซึ่งท่านก็เติบโตมาในสังคมอเมริกันทางใต้ช่วงนั้น ที่มีการแบ่งแยกสีผิวแบบเข้มข้นมากนะคะ หลัก separate but equal ที่เรารู้กัน
ครับ ซึ่งมันไม่เคยเท่าเทียมจริง ๆ นะหลักการนี้ ประสบการณ์ตรงตั้งแต่เด็ก ๆ เลย อย่างเรื่องที่ท่านเคยเล่าว่ามีเพื่อนบ้านผิวขาวที่เคยเล่นด้วยกัน พอโตขึ้นก็เล่นด้วยกันไม่ได้แล้ว
อืม มันคงขัดแย้งกับสิ่งที่ครอบครัวสอนเรื่องความรักต่อเพื่อนมนุษย์นะคะ
มากเลยครับ คือคุณพ่อท่านก็สอนหลักศาสนาคริสต์เรื่องนี้ แต่สังคมมันเป็นอีกแบบ แม้ช่วงวัยรุ่นท่านจะเคยเอ่อตั้งคำถามกับศาสนานะครับ แต่พอไปเรียนสังคมวิทยาได้เจอเบนจามินเมสที่ Morehouse College
ค่ะ
ก็เหมือนจุดประกายให้เห็นว่า เออศรัทธานี่มันใช้ขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงสังคมได้จริง ๆ นะ
แล้วมันก็นำไปสู่การเรียนต่อปริญญาเอกที่เน้นเรื่องนี้โดยตรงเลย
ใช่ครับ เชื่อมโยงแนวคิดเรื่องพระเจ้าเข้ากับการต่อสู้เพื่อความยุติธรรมทางสังคมเลย
แล้วจากรากฐานตรงนี้มันไปสู่การปฏิบัติยังไงคะ โดยเฉพาะแนวคิดอารยะขัดขืนที่เป็นเหมือนสัญลักษณ์ของท่านเลย
จุดเปลี่ยนสำคัญจริง ๆ ก็คือเหตุการณ์ของโรซาพาร์คส์ครับ ที่ท่านไม่ยอมลุกให้คนผิวขาวนั่งบนรถเมล์
ค่ะ เหตุการณ์นั้นดังมาก
ครับนำไปสู่การคว่ำบาตรตัดรถบัสที่ Montgomery Bus Boycott โอ้โห ยาวนานมาก สามร้อยแปดสิบเอ็ด วัน
นานมากจริง ๆ ค่ะ
ตอนนั้นดรคิงก็ยังเป็นศิษยาภิบาลที่เอ่อค่อนข้างใหม่ในเมืองนั้น การได้รับเลือกเป็นผู้นำส่วนหนึ่งก็เพราะยังไม่ค่อยมีใครรู้จักมากนัก แต่ท่านก็สามารถระดมพลังชุมชนคนผิวดำได้สุดยอดมาก
คนผิวดำเป็นผู้โดยสารส่วนใหญ่ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลย การคว่ำบาตรนี้ส่งผลกระทบหนักมาก วิธีการก็คือเดินทางกัน ใช้รถร่วมกัน หรือแท็กซี่ผิวสีก็ช่วยลดราคาให้
น่าทึ่งมากค่ะ ที่ยืนหยัดกันได้นานขนาดนั้น ทั้งๆที่ก็มีการคุกคามอย่างบ้านดรคิงเองก็โดนวางระเบิด
ใช่ครับ แต่ท่านก็ยังยืนยันในสันติวิธีตลอด นี่คือหัวใจสำคัญเลย ความอดทน การไม่ใช้ความรุนแรงตอบโต้
แล้วสุดท้ายศาลก็ตัดสินให้ชนะคดีไป
ครับ ศาลสูงสุดตัดสินว่า การแบ่งแยกที่นั่งบนรถบัส มันขัดรัฐธรรมนูญ ชัยชนะครั้งนี้ก็พิสูจน์พลังของอารยะขัดขืน แล้วก็ทำให้ชื่อของดรคิงเป็นที่รู้จักไปทั่วประเทศเลย
จากระดับท้องถิ่นสู่ระดับชาติเลยนะคะ เหตุการณ์สำคัญต่อมาที่คนจำได้มากที่สุดก็คือ การเดินขบวนใหญ่ที่วอชิงตันดีซีปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม
ครับ March on Washington for Jobs and Freedom คนเข้าร่วมเยอะมาก ประมาณ สองแสนห้าหมื่น คนได้ครับ มาจากทุกเชื้อชาติทุกที่เลย
แล้วก็เป็นเวทีของสุนทรพจน์ในตำนาน I Have a Dream
ใช่เลยครับ ข้าพเจ้ามีความฝัน มีเกร็ดเล็ก ๆ นะครับว่า ไอ้ท่อนที่ทรงพลังที่สุดที่ขึ้นว่า I have a dream เนี่ย จริง ๆ ไม่ได้อยู่ในสคริปต์ที่เตรียมมา
เอ้า จริงเหรอคะ
ครับ แต่เกิดจากตอนที่ท่านพูดอยู่ มาฮาเลียแจ็กสันนักร้องกอสเปลคนดัง ตะโกนขึ้นมาว่า "Tell them about the dream, Martin."
โห แล้วท่านก็ด้นสดท่อนนั้นออกมา กลายเป็นประวัติศาสตร์เลย
ใช่ครับ เนื้อหาที่ว่าหวังว่าวันหนึ่งลูกๆจะอยู่ในประเทศที่คนไม่ตัดสินกันด้วยสีผิว แต่ตัดสินกันที่เนื้อหาของอุปนิสัย อันนี้คือสุดยอดมาก
ยังคงกินใจมาถึงทุกวันนี้เลยค่ะ
ครับ พลังของสุนทรพจน์ครั้งนั้น แล้วก็การเดินขบวนใหญ่ นี่แหละครับ มีส่วนสำคัญมากในการผลักดันให้เกิดกฎหมายสิทธิพลเมืองปี หนึ่งเก้าหกสี่
ซึ่งถือเป็นก้าวใหญ่มากในการยกเลิกการแบ่งแยกสีผิวตามกฎหมาย
ถูกต้องครับ ห้ามการเลือกปฏิบัติในที่สาธารณะ การจ้างงานอะไรพวกนี้ แต่ว่าพอมีกฎหมายแล้ว ปัญหาทุกอย่างก็ไม่ได้หายไปทันทีใช่ไหมคะ ยังมีการต่อสู้เรื่องสิทธิการเลือกตั้งที่เซลมาอีก
ใช่ค่ะ นั่นคือบทพิสูจน์เลยว่ากฎหมายเปลี่ยนแต่ใจคนหรืออคติที่มันฝังรากลึกในสังคม หรือที่เราเรียกว่าการเหยียดผิวเชิงระบบ systemic racism เนี่ยมันยังอยู่
เหตุการณ์รุนแรง Bloody Sunday ก็เกิดช่วงนั้น
ค่ะ มันแสดงให้เห็นว่าการต่อสู้ยังไม่จบ แม้กฎหมายจะออกมาแล้วก็ตาม ปัญหาอคติมันอาจจะเปลี่ยนรูปแบบไป แต่ไม่ได้หายไปไหนง่าย
มีงานวิจัยยุคหลัง ๆ ที่ชี้เรื่องนี้ด้วยใช่ไหมคะ ครับ นี่เยอะเลยอย่างเช่นงานวิจัยที่ลองส่งเรซูเม่ไปสมัครงานสองฉบับ คุณสมบัติเหมือนกันเป๊ะ ต่างกันแค่ชื่อ ชื่อหนึ่งฟังดูเหมือนคนขาว อีกชื่อฟังดูเหมือนคนผิวดำ
ผลเป็นยังไงคะ
ปรากฏว่าเรซูเม่ที่ชื่อเหมือนคนขาว มีโอกาสถูกเรียกสัมภาษณ์สูงกว่าอย่างมีนัยยะสำคัญเลยครับ นี่แหละครับคือมรดกของปัญหาที่ดรคิงต่อสู้มาตลอด และมันยังส่งผลมาถึงปัจจุบัน
เชื่อมโยงมาถึงการเคลื่อนไหวในยุคนี้อย่าง Black Lives Matter ได้เลยนะคะ
ชัดเจนเลยครับ คือการต่อสู้กับความอยุติธรรมเชิงโครงสร้างเหล่านี้ มันต้องใช้เวลา ความพยายามต่อเนื่องจริง ๆ แม้จะผ่านมาหลายสิบปีหลังยุคสิทธิพลเมือง หรือหลังการลอบสังหารดรคิงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด ก็ตาม
ถ้าให้สรุปภาพรวมชีวิตและการต่อสู้ของดรคิง ก็คือการผสมผสานที่เอ่อทรงพลังมาก ๆ นะคะ ระหว่างการยืนหยัดต่อต้านด้วยสันติวิธี ซึ่งมีรากฐานจากศรัทธาทางศาสนาอย่างลึกซึ้งเลย กับวาทศิลป์ที่เฉียบคมจับใจคน เพื่อท้าทายความอายุติธรรมที่มันหยั่งรากฝังลึกในสังคม
ครับผม แล้วมันก็ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราคิดต่อนะครับว่า โอเค กฎหมายอาจจะเปลี่ยนไปเยอะแล้วในวันนี้ แต่อะไรคืออุปสรรคที่แท้จริง ที่มันยังขวางกั้นความเท่าเทียมอย่างสมบูรณ์ในสังคมเราอยู่
อืม น่าคิดมากค่ะ
แล้วเราแต่ละคนในฐานะส่วนหนึ่งของสังคมเนี่ยจะมีส่วนร่วมในการสานต่อความฝันของท่าน ให้มันเป็นจริงขึ้นมาได้อย่างไรบ้าง อันนี้น่าจะเป็นคำถามที่เราต้องช่วยกันหาคำตอบต่อไปครับ